สูตรพิเศษ สวัสดีทุกคนกั๊มครับจากกินเที่ยวคุยกับกั๊ม Channel วันนี้ครับผมอยู่ที่แยกถนนจันทน์ตัดกับถนนนาราธิวาส ผมจะมาตามหาร้านตำที่เขาบอกว่ามีน้ำยำมีน้ำปลาร้าที่ทุกอย่างเป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วเขาบอกว่าทุกอย่างตรงนี้เนี่ยคนออฟฟิศหรือว่าคนแถวเนี้ยทุกคนน่ะยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของแยกนี้เลยจากตรงนี้ครับผมอยู่ใกล้ๆกับปั๊ม ที พี ไอ ครับฝั่งตรงข้ามคือร้านตำปากเปิดเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นกันปะ แกชื่อตำปากเปิดอ่ะแค่ชื่อฉันก็รู้สึกว่าปากฉันน่ะเบิร์นหมดแล้ว จานแรกมาแล้วอ่ะอันเนี้ยคือยำไหลบัวแซลมอน โหยกลิ่นน่ะน่ากินมากอ่ะแล้วจะบอกว่าอย่างหนึ่งนะเขาอ่ะ recommend เลยว่าที่เนี่ยน้ำปลาร้าเป็นสูตรพิเศษโอ้ เดี๋ยวนะแก พูดไปน้ำลายไหลไปสูตรเนี้ยกลิ่นแบบโอ้แกเดี๋ยวฉันไม่ฉันไม่รีวิวฉันกินเลยดีกว่า จานเนี้ยบอกเลยนะว่าใครเป็นสายชอบปลาร้าขอให้มาเถอะจานเนี้ยปลาร้าแบบนัวมากดีมากขอชิมแซลมอนหน่อยว่าแซลมอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างจานเนี้ยแซลมอนนะจ๊ะชิมน้ำปลาร้าอีกนะจ๊ะ จานนี้บอกเลยว่าน้ำปลาร้าเขาอะนัวมาก จานเนี้ยเป็นปูดองซีซาร์เห็นป่ะแกดูพริกดิหูยอย่างเงี้ยจัดแค่ไหนอะจำขอลองชิมน้ำ โอ้ย น้ำปลาร้าก็ว่าดี น้ำยำอะก็อร่อยมากอะ แล้วปูนี่นะแหวกออกมาดูไข่ข้างในกับเนื้อข้างในดิ หูย น่ากินน่ะอย่างเงี้ยนะ มาละครับ อืมฉันชอบมากอะแกปูดองอย่างเงี้ยอือหือ ขอน้ำหน่อยได้ไหม ขอน้ำหน่อยอันเนี้ยเป็นโปรโมชั่นของทางร้านเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทานครบห้าร้อยบาทนะที่ร้านเนี่ยเขาจะมีน้ำส้มคั้นอย่างนี้ห้าร้อยบาทเป็นขวดเล็กให้เผื่อว่าพวกแกเผ็ดแต่ถ้าเกิดว่าแกมากันหลายคนฉันบอกเลยว่าแกสั่งไปเลยจะสั่งไปให้ระเบิดระเบ้อเลยนะ พันห้าร้อย บาทเขาให้ขวดใหญ่เลยอะแกเฮ้ยเดี๋ยวนะ ของแถมอะอร่อยหรือเปล่าเนี่ยตอนเทมา เห็นว่ามีเนื้อมาด้วยดีอะ น้ำส้มก็ไม่ผสมอะ ขวดเนี้ยดีเลยอะสดชื่นอะ บอกว่าอีกอย่างหนึ่งของที่ร้านเนี่ยเราจะพลาดไม่ได้เลยคือของทอดเขาบอกของทอดที่อร่อยมากคนสั่งเยอะมากแล้วลูกค้าประจำต้องมาสั่งตลอดเลยหมูแดดเดียวทอดเขาบอกอันเนี้ยน่ากินมากและมีข้าวเหนียวมาด้วยอย่างงี้เราก็รูดออกมาเลยขอลองชิมก่อนนะ หมูนุ่มอ่ะและข้าวเหนียวนะกับอันเนี้ยเขาเรียกว่าแจ่วปลาร้า อืมแจ่วปลาร้าอันเนี้ยกำอ่ะ รักเลย ของทอดอีกจานหนึ่งที่เพิ่งมาเสิร์ฟอันนี้คือปีกไก่ทอดเมนูนี้นะกัมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่พาน้องๆมาด้วยรับรองว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูที่น้องๆชอบแน่นอนเดี๋ยวเขาชิมดูก่อน ปีกไก่ทอดที่เนี่ยเขาเอาปีกไก่ไปหมักก่อนแล้วพอหมักแล้วทอดอ่ะคือหนังกรอบมากแล้วข้างในอ่ะ อืมย่อยอ่ะ อันนี้คือเมนูข้าวจี่อันนี้ถือว่าเป็น signature ของร้านนี้เลยที่มาแบบชิ้นใหญ่มากอะแล้วข้าวจี่ข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวขอแหวกดูหน่อยนะข้างในอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบข้าวเหนียวที่เขาไปชุบไข่แล้วมาทอดอ่ะ แก อันเนี้ยคือกากหมูคั่วน้ำพริกปลาร้าเฮ้ยคืออะไรอ่ะเขาบอกว่าอันนี้เป็นเมนูพิเศษที่มีเฉพาะที่เนี่ยฉันน่ะรออันนี้มาตั้งนานแล้วอันนี้คือไฮไลท์เดี๋ยวนะถ้าจะบอกอย่างหนึ่งนะแกไม่ต้องกลัวอ้วนแกไม่ต้องกลัวมันแกไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะเมนูเนี้ยถ้าแกไม่ได้กินน่ะถือว่าแกมาไม่ถึงที่ร้านนี้ฉันบอกเลยว่า คำเนี้ย ของกัมครับ อ๋อ ร้อน เขาอะ เลือกส่วนที่เป็นหมูที่มันติดมันน่ะแต่มันแต่มันไม่ใช่แบบมีแต่มันคือมันมีเนื้อกับมันผสมกันอยู่นึกออกไหม แล้วพอเวลาที่แบบว่าเรากินเข้าไปอ่ะคือเนื้อมันนุ่มมากอ่ะเคี้ยวเพลินๆนะแล้วแบบเนี้ย ไม่ให้รักได้ไงอ่ะ แกงเห็ดอ่ะ รสชาติอ่ะฉันถามเลยว่า อีสานแท้ๆไหมนี่ดูดิน้ำเขาอะข้นคากเลยอะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าออริจินะจ๊ะ หืม กลิ่นทุกอย่างอ่ะมันชื่นใจอ่ะมันโล่งจมูกมากเลยอ่ะเฮ้ย ชามเนี้ยโอเคเลยนะ ร้านนี้เจ๋งมากเลยอะตำปากเปิดแต่คือจะมาเป็นน้ำยำเป็นน้ำปลาร้าเป็นของทอดทุกอย่างอร่อยมากและที่สำคัญตอนนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ไปใน Facebook ส่วนตัวของคุณนะคุณรับส่วนลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โหเจ๋งเลยอะตรงเนี้ยคือแยกถนนจันทน์ตัดกับนราธิวาสถ้าเกิดว่าใครชอบใจเดี๋ยวผมปักหมุดตรงนี้ไว้ให้ แล้วก็ตอนนี้ผมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook ไอ จี Twitter กินเที่ยวคุยกับกัมของผมให้ด้วยนะแล้วเจอกัน Vlog หน้า บ๊ายบาย